สวัสดีครับมื้อนี้อยู่บ้านสวนครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอัปเดตนะครับบ่อกบนะครับจากคลิปก่อนที่เคยลงไปนะครับ กะระยะเวลาในการเลี้ยงกบนี่กะ บ่แน่ใจนะครับ บอกเป็นไหนๆบ่ได้ตัวนี้ตัวมันหลอดนะครับตัวมันน้อยก็เลยคัดไว้ต่างหากมีทั้งหมดสี่บ่อนะครับ นะครับ เอาแหนแดงลงให้มันกินน้ำแหน่นะครับตัวนี้เป็นการเลี้ยงในบ่อนี่คือถ่ายน้ำทุกมื้อนะครับ ถ่ายน้ำทุกมื้อนะครับเพราะปัญหาของมันคือแป๊บเดียวนะครับกบมันใหญ่น้ำมันก็สิเสียเฮ็ดให้กบเป็นโรคได้จากที่ผมพากันเคยเลี้ยงแต่ก่อนๆนะครับเฮ็ดให้ผิวหนังกบ มันอันนี้นะครับ มันเป็นแผลแล้วก็เป็นโรค ที่นี่ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ครับตัวนี้ซื้อลูกกบพันธุ์บ้านๆนะครับจากที่เพิ่นไปไต่พ่อแม่พันธุ์มันมากบนานะครับเอามาเลี้ยงเพิ่น ซื้อจากหม่องที่เพิ่นไปไต่กบตามนามาแล้วก็จนมาออกลูกออก เป็นฮวกเป็นกบน้อยเพิ่นก็ขายมาตัวละบาทนะครับก็ไปซื้อมา ก็มาเลี้ยงมาขุนไว้หมดอาหารประมาณสามร้อยนะครับอาหารกบแต่ว่าก็บ่ได้เกลี่ยกบอย่างเดียวเนาะอาหารสามร้อยก็ใส่เกลี่ยปลานำเพราะว่าบ่อนี่เป็นบ่อปลานะครับ บ่ได้ใส่เพื่ออันอย่างเดียวนะครับ กบสี่ร้อยตัวนะครับเพิ่นก็แถมมาอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าตัวเกือบห้าร้อยพุ่นละเพราะว่า ซื้อกับคนบ้านๆซื้อกับคนรู้จักกันนะครับเพิ่นก็ แถมมาจับเกินให้มานะครับตอนนี้ก็ใส่อยู่ประมาณ เติบหนึ่งนะครับ สองนิ้วนะครับพอดีกำลัง สิผัด สิต้มก็พอดีกระดูกอ่อนๆครับ ก็ใส่ซ้ำนี่นะครับพอดีก็สิได้คัดเลือกนะครับเพื่อสิกิน อยู่ดอกทดลองเบิ่งนะครับ กับบ่ได้เน้นขายครับเพราะว่าเลี้ยงซ้ำนี่นะครับหรือไผสิซื้อนะครับติดต่อมาลองเบิ่งได้เด้อครับเด้อไผอยู่ใกล้อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลครับ ก็ลองมา เอาไปทดลองกินเบิ่งก็ได้ครับเลี้ยงแบบ บ้านๆธรรมชาตินะครับ ก็เลี้ยงในบ่อนะครับสะอาดนะครับรับรองว่าสะอาดบ่มีสารเคมีนะครับบ่คือกบทุกมื้อนี้นำไร่นำนาก็ส่วนมากก็สิมียาฆ่าหญ้ายาดูดซึมจังซี่นะครับ รับรองว่า อันนี้ ไผว่ากบเลี้ยงหรือสัตว์ ที่เฮาเลี้ยงทุกมื้อนี่บ่เป็นตากินบ่เป็นสะอาดบ่แม่นนะครับเพราะว่าการรักษาความสะอาดนี่ถ่ายน้ำทุกมื้อนะครับนี่ถ่ายน้ำทุกมื้อแน่นอนนะครับ
เช้าแลง คันมันแต่น้อยน้อยทุกมื้อ แต่ยามแลง ถ้า
อืม
รุ่น รุ่นนี้ต้องเช้าแลง
รุ่นนี้เซาแรงนะแม่นบ่
เพราะว่าขี้มันหลาย
นะฮะคนเลี้ยงนะครับรุ่นนี้ต้องเซาแรงนะครับรุ่นนี้บอกแล้วว่าต้องเซาแรงนะครับสะอาดแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กบเบิ่งสีกบนะครับ ก็สีงามอยู่นะครับบ่ได้ดำปื้อๆเด้เพราะว่าเฮาถ่ายน้ำตลอดนะครับเฮาเปลี่ยนน้ำตลอดเพราะว่าบ่ให้มันสกปรกครับรับรองว่ากบเลี้ยงทุกมื้อนี่สะอาดแน่นอนไผเลี้ยงสกปรกนี่บ่ใหญ่แน่นอนนะครับ ดีกว่ากบไร่กบนานะครับก็บ่ได้บอกว่าดีทั้งหมดดอกครับ หม่องที่กบธรรมชาติที่ดีที่แซ่บรสชาติมันก็ต่างกันอยู่หั่นล่ะยอมรับว่ากบธรรมชาติแซ่บแต่ว่า บางหม่องบางพื้นที่ทุกมื้อนำไร่นำนาก็สิฉีดยาฆ่าหญ้าเป็นยาดูดซึมเป็นอิหยังเป็นสารอันตรายนะครับเฮ็ดให้กบ บ่สามารถอยู่ได้มันโตอยู่ได้บางที่ก็อาจสิมีปนเปื้อนมานำก็บ่ได้ว่า บ่ดีทั้งหมดนะครับก็มีส่วนดีคือกันล่ะไร่นาที่เพิ่นยังเฮ็ดสมัยเก่าอยู่ นั่นล่ะมันจั่งสิมีกบนะครับ แต่ว่าบางที่การเฮากินธรรมชาติทุกมื้อนี่ก็บ่ค่อยปลอดภัยปานใดนะครับ ก็เลยหันมาเลี้ยงนี่ก็คือเลี้ยงไว้กินเองนั่นล่ะ บ่ได้เลี้ยงไว้เน้นขายดอกครับ คือเลี้ยงไว้กินเองเจ้าของนะครับ ปลอดภัยมั่นใจได้นะครับ เพราะว่าเฮาเลี้ยงเองกินเองนะครับ ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็สะอาดแน่นอนครับ บ่อนี่ก็เป็นบ่อเก่าจากเลี้ยงหนูนะครับ <laughs> หนูตอนนี้ก็ยังอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ค่อยออกลูกนะครับ เพราะว่าเลี้ยงอยู่กับหมานะครับ หมาก็หลายนะครับ เนี่ยก็คอกหมาเลยนะครับ เด้อ เดี๋ยวสิขึ้นมาให้เบิ่งนะครับ ไผอยากได้สั่งจองได้นี่ก็คอกหมานี่ เอาเอาไปเอามาขายหอนหมาผลละบาทนี่เอา เนี่ยไผอยากได้สั่งจองไว้นะครับ แล้วก็มีอีกอยู่ตัวหนึ่งไผมักพันธุ์ใหญ่เด้อหมาพันธุ์ใหญ่ก็มีอยู่ ห่วย มันตัวผู้ด้วยเนาะ โอ้ยตัวนั้นตัวผู้ครับ เอาสองตัวนี้เด้อไผสนใจเอางัว ทุกมื้อนี้นะครับ ก็เคยมีอยู่นะคลิปงัวตอนนี้ก็ปล่อยออกมาบ่ได้นะครับอยู่ในมุ้งตลอดเวลา ของนี่ที่เคยปล่อยออกมาให้กินอาหารให้ย่างเรียนตอนนี้ก็ปล่อยบ่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าโรคระบาดของงัวมานะครับ ครับอัปเดตให้เบิ่งครับบ่มีหยังผมก็บ่มีเวียกคือกันนะครับอัปเดตให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ใครที่เคยติดตามใครเคยอันนี้อยู่แล้วก็คือสิเห็นอยู่ดอกบรรยากาศว่าบ้านมันเป็นแนวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ให้เบิ่งความอันนี้ซื้อแหนแดงก็ซื้อมาเลี้ยงไว้กิโลหนึ่งตอนนี้ก็ไปปล่อย โคกหนองนาแน่นะครับไปปล่อยนาแน่ตอนนี้นาก็ ขุดโคกหนองนาไปแล้วหนึ่งไร่นะครับเหลืออีกสามไร่กำลังสิขุดเดี๋ยวจักมื้อมีเวลาว่างเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งโคกหนองนาครับว่าไร่หนึ่งเป็นแนวใดนะครับ จริงๆก็ได้แต่หนองไร่หนึ่งเป็นโครงการของพัฒนาชุมชนครับกะ ไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับขอบคุณหลายๆที่ผู้ที่ติดตามประจำครับ กะฝากกดไว้นำเดี๋ยวมื้อหน้ามีอีหยังสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับ ผมก็เฮ็ดอยู่จังซี่ละวกไปวนมานะครับถามว่าประสบความสำเร็จบ่บ่ประสบความสำเร็จจักอย่างเฮ็ดหลายอย่างกันนะครับ นี่ก็เน้นไว้เฮ็ดกินเองในครอบครัวครับ เดี๋ยวก็สิได้จับ กินแล้วล่ะเพราะว่าใหญ่กว่านี้ค่าอาหารสิบ่ทนนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นำนะครับเพื่อคลิปหน้าเดี๋ยวสิมีหยังไร้สาระไร้สาระแนวนี้มาให้เบิ่งครับขอบคุณหลายๆครับ